สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมซีรีส์จีนค่ะ สตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่งอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยห่วงนางเอกแล้วก็ไม่ค่อยห่วงพระเอกสักเท่าไหร่เพราะว่าผอมปะฉะดะนะคะ <laughs> ดวงตาของนางเอกของพวกเรานี่ต้องอืมนี่ค่ะเฉินตูหลิงของพวกเราเป็นนางเอกนะคะ จริงๆแล้วเห็นแววเนาะของเฉินตูหลิงที่ว่าเล่นในแนวร้ายๆได้ดีเนี่ยตั้งแต่ในเรื่องนั้นแล้วเพื่อนๆคิดเหมือนหวานไหมจันทราอัสดงนะคะ ใน part ที่แบบเออเขาเรียกว่างัดข้อกับนางเอกของพวกเรา คือเป็นแนวแบบว่าร้ายร้ายเงียบร้ายอะไรเงี้ย ดูว่าจะมีออร่านะคะ แล้วก็บทนางเอกนะคะ ในที่สุดสตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่งก็เป็นบทนางเอกร้ายๆ ซึ่งก็เหมาะกับเฉินตูหลิงมากเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เรตติ้ง International ขึ้นปุ๊ดปาดเลยเพื่อนๆ แปดจุดหก แล้วนะคะ จากเริ่มต้นเพียงแค่ แปดจุดหนึ่ง เท่านั้น ตอนนี้ แปดจุดหก แล้วของเขาดีจริงนะ <laughs> คำว่าดีจริงนี่ก็คือมันมีความดึงดูดแล้วก็คือมันเดาไม่ถูกเลยอ่ะ เนื้อเรื่องมันก็อยากให้แบบอยากรู้ไปซะทุกอย่างนะคะ ในตอนต่อไปจะเป็นใครเอ่ย แล้วก็เห็นเทคนิคของการนำตัวละครที่โดนพูดถึงน้อยมากๆเลยนะคะ ตัวละครเอ่อไม่ไม่นับพระเอกนางเอกนะ คือจะเป็นตัวละครที่แบบโดนกล่าวถึงมีชื่ออยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ ในส่วนของเวอร์ชันนวนิยายต้นฉบับ จากนั้นก็นำมาเขียนขยายความนะคะ อย่างเช่นท่านแม่หรวนซีเหวินเนี่ยแหละค่ะ ก็คือในนิยายก็แค่บอกแค่ว่าเป็นหญิงสาวสูงศักดิ์จากตระกูลหรวน แต่ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากมาย แต่พอเอามาขยายในส่วนของเวอร์ชันละครแล้วใส่อะไรลงไปเยอะแยะเลยนะคะ ให้พวกเราเห็นถึงความเก่งของแม่หรวนของพวกเรานะคะ ตึงมากๆเลย เมื่อเมื่อคืนนะคะ คืนวันที่ ยี่สิบสี่ เพื่อนๆได้ดูไหม ตอนที่ สิบห้า นะคะ ก็คือเอ่อคุณแม่น่ะโดนแผนการที่แบบว่าคุณแม่เดินไม่ได้ใช่ไหม ต้องนั่งอยู่บนรถเข็นนะเพื่อนๆ แล้วพวกอีบรรดาเพื่อนๆนั่นน่ะที่เรียกตัวเองว่าเพื่อนแต่เป็นรุ่นสาวๆที่เกิดมาในรุ่นเดียวกันน่ะ มันอิจฉาแม่เราหมดเลยค่ะ แม่หลวนของพวกเราเป็นสตรีที่แบบเพียบพร้อมที่สุดในสมัยนั้นทำให้เกิดความอิจฉาริษยาแก่หมู่ ผู้หญิงทุกคนที่เกิดทันนะที่เกิดอยู่ในรุ่นเดียวกัน ก็คารวะน้ำชาแม่หลวนใหญ่เลยค่ะ จนแม่หลวนรู้สึกอยากจะไปห้องน้ำแล้วนี้คำที่ต้องใช้คือจะไปเปลี่ยนผ้าเนาะคำเปลี่ยนผ้าก็คือจะไปห้องน้ำไปชิงช่องเอาง่ายๆ แต่อีพวกนั้นมันก็ไม่ไม่ให้ไปนะคะมันแกล้งมันแกล้งเออจนกระทั่งนางเอกของพวกเรามา ก็จริงๆคนสนิทของแม่ตอนอยู่อยู่ด้วยเนาะตอนตอนแรกอะป้าอยู่ด้วยแต่ว่าโดนหลอกไปแล้วก็โดนไปล็อกนะคะอยู่ในห้องที่เขาเก็บชาอะไรแบบเนี้ยเออแต่ว่าป้าแม่นมเราก็ร้ายเช่นเดียวกันออกมาได้ในที่สุดนะคะแล้วก็ออกมาด่าอีพวกผู้ดีนี่แล้วก็นางเอกของพวกเราก็มาถึงพอดีค่ะก็ช่วยนะคะท่านแม่ได้พอดีทำให้แม่ได้ตบอีนางต้นคิดนะคะใครนะแซ่ฐานใช่ไหมแซ่ฐานฮูหยินฐานฮูหยินนะคะ สะใจมากเลยอีฉากนี้นะคะ ก็ไม่มีในนิยายเพื่อนๆเราก็ดูสนุกได้ในละครเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้นะคะ หัวข้อนี้ก็คือจวงหันเยี่ยนเนี่ยหลบหนีจากอันตรายครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ ในละครเรื่องนี้สตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่งนะคะ เรามาดูปัจจัยช่วยเหลือนางเอกของพวกเราดีกว่า ถึงแม้ว่านางเอกจะมีตั๋วนางเอกการันตีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่านางเอกบางเรื่องก็ต้องโดนทุกข์ทรมานก่อนใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้ของพวกเราสู้สุดฤทธิ์นะคะ <laughs> ถ้าเราจินตนาการตัวเองเนี่ยเป็นนางเอกจวงหันเยี่ยนเนี่ยพวกเราต้องต้องขนาดไหนอะต้องต้องแกร่งขนาดไหนนะคะ เหมือนกับแบบต้องเอ่อทนทุกข์ทรมานในช่วงตอนเด็กจนโตมาอายุ สิบเจ็ด เหมือนอยู่ในนรกเลยนะคะ แต่ว่าโชคดีที่ขยันขันแข็งอ่านหนังสือความรู้ดี แล้วก็ได้เจอเพื่อนที่มีความแข็งแกร่งนะคะ นั่นก็คือไฉจิ้งนั่นเอง ไฉจิ้งเนาะ ในที่สุดเราก็ได้เห็นแล้วว่าไฉจิ้งสอนนางเอกของเราในการปราบพยศมาที่มันดื้อๆด้วยนะคะ ทีนี้แอดหวานก็สรุปมาให้ค่ะ ปัจจัยสามประการนะคะ ที่สำคัญที่สุดที่ทำให้นางเอกของพวกเรานั้นรอดจากพยันอันตรายทั้งหลายนะคะ ก็แน่นอนว่าประการแรกค่ะ ความดื้อรั้นแล้วก็ความกล้าที่จะอดทนนะคะ บักบั่นของนางเอกของพวกเรา ก็แม้ว่านางเอกจวงหันเยี่ยนนั้นจะมีชีวิตที่ยากลำบาก แต่ว่านางก็ไม่ใช่คนที่จะมายอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ นางนั้นใฝ่ฝันแล้วก็ต้องไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ที่จะมีชีวิตดีๆให้ได้นั่นเองค่ะ ก็บ้านเกิดนะคะของตอนที่นางอยู่ก็คือเมืองอี้หนานนั่นเองนะคะ แต่ว่าโดนส่งไปอยู่ต้านโจนู่นไปอยู่ไกลเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านของตัวนางเองก็ไม่ได้รับการเรียนรู้อะไรที่ดีๆเลย เพราะว่าบ้านที่ไปอยู่ด้วยพ่อแม่บุญธรรมที่ต้านโจก็โคตรจะจนเลยนะคะ แล้วก็ทั้งคู่ก็มีความเครียด แล้วก็ทางด้านของเพื่อนพ่อนั่นน่ะก็เป็นบัณฑิตที่สอบไม่เคยได้เลย สอบไม่เคยติดเลยนะคะ ก็เป็นโรคจิตๆอยู่แหละหวานว่า <laughs> ก็จิตๆแล้วกัน เอาเป็นว่าอยู่นางเอกของเราอยู่ภายใต้บรรยากาศแล้วก็สภาพแวดล้อมที่มันเลวร้ายนั่นเองนะคะ แต่ว่านางเอกของเราก็ขยันขันแข็งค่ะ อ่านหนังสือมันทุกวันเลยนะคะ หมดชั้นหมดห้องสมุดเล็กๆนั่นเลย เพราะว่าก็บัณฑิตนะเนาะ บ้านที่เป็นบัณฑิตก็จะมีหนังสือเยอะ นางเอกของเราก็อ่านไปจนหมดนะคะแล้วหลังจากนั้นก็อย่างที่พวกเราเห็นในฉากต่อๆมา อีฉากลากศพแบกศพนั่นก็สุดยอด <laughs> ไม่มีนะ ในนิยายก็ไม่มีนะคะ เราได้เห็นแค่นางเอกในเวอร์ชันละครเท่านั้น อันเนี้ยมันไปเหมือนกับไปเอาเนื้อเรื่องในนิยายเรื่องอื่นมาด้วยนะ นางเอกที่ลากศพแบกศพมาเพื่อทวงความยุติธรรมนะคะ มีเคยอ่านเจอนะ เอาละ ประการที่สองนะคะ นั่นก็คือมีความสามารถในการใช้เหตุผลแล้วก็การวิเคราะห์ค่ะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำชี้แนะแบบแปลกประหลาดของแม่ แม่รวนของพวกเรา หรือคำชี้แนะแบบโอ้โห ตกลงนี่ชี้แนะหวังดีหรือว่ามามาดุด่าคอกตะคอกใส่นะคะอย่างของพระเอกของเราฟูอินซีเนี่ยก็นางเอกของเราสามารถที่จะแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็แบบมีเหตุแล้วก็ผลมองรวมนะคะมองภาพรวมจากรายละเอียดต่างๆได้ดีอันนี้คือต้องชื่นชมนางเอกของพวกเราซึ่งก็แสดงถึงภูมิปัญญาของนางเอกนะคะนางเอกเป็นคนฉลาดค่ะหลังจากที่ได้ข้อมูลแล้วนะคะนางเอกของพวกเราก็ยังเป็นปรมาจารย์ด้านการวางแผนอีกด้วยนางเอกเจ้าเล่ห์เอาง่ายๆค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็เจ้าเล่ห์ตั้งแต่ตอนเริ่มเนาะอย่างตอนที่จะถึงประตูเมืองอะค่ะนางเอกของพวกเราก็ไอ้นี่เดินเอาอืมเดินเอาแล้วกันหลังจากที่นั่งรถม้ามาตั้งนานก็เดินเอานะคะหรือไม่ก็เข้ามาแล้วก็แหมเอาชนะอนุโจได้นะอนุโจก็เอานางไม่ลงเช่นเดียวกันโดยเฉพาะลูกโง่ๆของอนุโจทั้งสองคนสุดเลยอ่ะเออโง่สุดๆเลยเฉพาะผู้หญิงนะคะอีซานนะอะทีนี้ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะนางเอกของเรายังวางตัวดีค่ะแล้วก็รู้ด้วยว่าต้องแต่งกายแล้วก็มารยาทต้องเป็นอย่างไรเรียกได้ว่านางเอกของเรานั้นตกผลึกทางภูมิปัญญานะคะแล้วก็มีความอะไรดีล่ะมีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะโดยอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ารู้ไงรู้เขารู้เรานะคะแอบเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์แยกแยะเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะก็แน่นอนว่าได้รับคำชื่นชมแล้วก็มีความกตัญญูกับท่านแม่มากเลยนะคะเอาล่ะแล้วก็ประเด็นที่สามนี่ก็สำคัญที่สุดค่ะนั่นก็คือนางเอกของเรามีความจริงใจนะใครดีต่อนางนางก็ดีตอบแล้วก็พื้นฐานของหัวใจนางก็เป็นคนที่มีความเมตตากรุณาแต่นางอ่ะรู้จักที่จะใช้มันนะคะให้มันให้ใจให้ความจริงใจกับคนที่เขาก็ให้ความจริงใจกับนางเช่นเดียวกันเป็นคนแบบเปิดเผยจริงใจนะคะในเรื่องของมิตรภาพดูอย่างความรักที่มีต่อไฉจิ้งอ่ะก็เป็นมิตรภาพดีๆที่พวกเราก็ซาบซึ้งเช่นเดียวกันนะคะนอกจากนี้แล้วฟู่อินซีเองนะคะก็ชอบกล่าวคำที่แบบทำให้นางเอกของพวกเราแบบยังไงดีล่ะคือเข้าใจเรื่องราวอ่ะนางเอกของพวกเราได้รับคำแนะนำเยอะนะแล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยจากฟู่อินซีนะคะทีนี้ถ้าไหนที่เหนือมากกว่าแรงเราก็จะเห็นแล้วว่านางเอกก็จะพูดกับฟู่อินซีเลยว่าเออนี่ท่านอะช่วยข้าหน่อยเออร่วมมือกับข้าหน่อยคือเป็นคำพูดเรียบง่ายจริงใจจริงใจเนาะก็อยากจะให้ช่วยก็ขอให้ช่วยจะช่วยไม่ช่วยล่ะเออก็ตอบมาเลยอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งก็เป็นอะไรที่นางเอกของเราก็แสดงความจริงใจกับฟู่อินซีเพราะฉะนั้นเวลาที่ฟู่อินซีได้ยินนางเอกของเราพูดหรือว่าขอให้ช่วยทำอะไรเนี่ยโดยปกติพวกเราสังเกตสิเขาอะไม่ปฏิเสธเออเขาก็จะทำแล้วเขาก็จะงงว่าเอ้ยกล้าขอด้วยเว้ยเออกล้าขอก็กล้าให้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนางเอกของเรานั้นก็ปฏิบัติต่อผู้คนด้วยความจริงใจเช่นเดียวกันนางดูแลอาจือนางก็รักอาจือเหมือนหลานคนหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะแล้วแบบบุคลิกแบบนางเอกนี่ก็สามารถที่จะเอาชนะใจของพระเอกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะพระเอกก็ถือได้ว่ามีตำแหน่งใหญ่แหละแต่ก็ยังอยู่ใต้ฮ่องเต้เนาะ ในนิยายอ่ะฮ่องเต้นั้นเกรงนะเกรงเกรงใจน้องชายมากเลยนะคะคือฟูอินซีหรือว่าเฉียนชิงอ๋องเนี่ยแต่พอมาเป็นเวอร์ชันละครแล้วเนี่ย ฟูอินซีของพวกเรากลัวฮ่องเต้เออราชองราชองการอะไรเงี้ยสามารถจะแบบประหารตระกูลฝูได้หมดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยตายตายนะคะไม่ได้เจอในเวอร์ชันนิยายต้นฉบับนะคะเพื่อนๆที่อยากจะแบบสนุกสนานกับเวอร์ชันนวนิยายต้นฉบับก็ไปฟังได้นะแอดหวานเล่าไว้จบเรียบร้อยแล้วนะคะที่ช่องรำนำรักนักเขียนค่ะ Novel Lover ไปนอนฟังสบายๆกันนะคะแล้วก็ในละครก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลย <laughs> ในละครแล้วก็มาดูอีกเรื่องหนึ่งไปเลยนะคะก็ถือได้ว่าได้กำไรได้ทั้งสองเวอร์ชันคือเวอร์ชันนิยายแล้วก็ในเวอร์ชันของละครค่ะมีความสุขกันมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูการปะฉดะของนางเอกของพวกเรากันต่อนะคะชนะทุกศึกเลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะมีความสุขกันมากๆสวัสดีค่ะ